แต่ทลายของพี่สวยมากเลย ออกทุก ข้อเลยค่ะ ออกทุกทางเลย ลองดูค่ะ ส่วนของพี่ออสที่ใช้มาเกือบเดือนแล้ว ตอนนี้น้ำหนักปาล์มก็ดีมากขึ้นไหมพี่
ดีขึ้นดี
พี่เขาใช้แล้วก็มันได้ผลดีมากด้วยค่ะ
ทดลองแล้วบอกบอกต่อ พอเริ่มเริ่มแรก
ใช่ค่ะ
จะได้ผลโอเคแน่
สวนนี้ของของพี่ออสบ้านทำเนียบนะคะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้เขาใส่สาหร่ายโกมิกมาร่วมเดือนแล้วค่ะ
ครับ
ลองทดลองดูนะคะ ว่าต้นปาล์มก็สวยมากเลยค่ะ ลูกดกมากเลยค่ะ สวนปาล์มของพี่ออสบ้านทำเนียบนะคะ พี่ออสใส่ใส่ปุ๋ย สาหร่ายโกมิกมานานหรือยังคะ
ยังไม่ครบเดือนที
อืมสวยมากเลยค่ะพี่
ปุ๋ยสาหร่ายโกมิกหัวอาหารพืชนวัตกรรมใหม่จุดเด่นมีสารอาหารมากกว่าเห็นผลเร็วกว่าถูกกว่าเห็นผลภายในถุงเดียวครบทุกอย่างที่พืชต้องการช่วยบำรุงดินช่วยเพิ่มผลผลิตทั้งปริมาณและคุณภาพช่วยให้เปลือกยางนิ่มขึ้นกรีดง่ายช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์น้ำยางให้เข้มข้นขึ้นช่วยปรับสภาพดินช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับปาล์มทนแดดทนฝนสดชื่นฟื้นเร็วประหยัดเวลาประหยัดแรงงานประหยัดเงินต้องปุ๋ยสาหร่ายโกมิกจัดจำหน่ายโดยบริษัท i Smart Gold หนึ่งหกแปด สนใจสั่งซื้อปุ๋ยสาหร่ายโกมิกได้ที่พี่หลิวโทร ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ ห้า สอง เก้า เก้า สาม
สวนนี้ของของพี่ออสบ้านทำเนียบนะคะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้เขาใส่สาหร่ายโกมิกมาร่วมเดือนแล้วค่ะ
ครับ
ลองทดลองดูนะคะ ว่าต้นปาล์มก็สวยมากเลยค่ะ ลูกดกมากเลยค่ะ